สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะ วันนี้อยู่กับ เอ็น บี เอ ทู เค ยี่สิบสี่ My Team Day สามปะ Day สามแหละ ใช่ใช่ Day สามนะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะ สาม วี สาม นะ ตัวเดิมๆนะ แต่ว่าวันนี้เปลี่ยนตัวสักหน่อยดีกว่านะ เปลี่ยนตัวสักหน่อยนะครับ ต่อตัวใหญ่ๆเซนเตอร์มาเล่นดีกว่า เอาคิดว่าน่าจะเอานี่มาเล่นนะ สูงเจ็ดฟุตมั้งผมเห็นอะตอนนั้นผมยืนข้างๆเนี่ยอะไรวะแซกอีดี้อ่ะสูงพอเลยนะแซกอีดี้สูงพอกับวิกเตอร์นะ แล้วก็น่าจะเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนแล้วโอเคนะได้แล้วนะ ทีมเปลี่ยนแล้วโอเคไปกันเลยเอาผมเจอไมเคิลจอร์แดนนะ แล้วก็คริสพอลแล้วก็อะไรวะอีกตัวนึงผมไม่รู้จักนะครับ คนละไซส์เลยนะเนี่ยแต่ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยอุ้ยป้องกันด้วยเนี่ยครับข้อเสียผมคือนี่เลย ป้องกันกากมากเลยแล้วคือแบบผมกดปุ่มไปเนี่ย press to เนี่ยอะไรไม่ใช่ press ดีอะไรสักอย่างอะ post มันก็ defense นะครับ แล้วมันแล้วผมกดไม่ได้ กาก ป้องกันไม่ค่อยดีนะทีนี้ก็ step back ก่อนละกัน สวย พยายามป้องกันดีๆเนาะเมื่อกี้ไมเคิลจอร์แดนวิ่งเร็วมากเลยนะผมต้องกด เห็นปะผมชอบถอยหลังเห็นปะผมชอบถอยหลังเวรกรรมวินึกว่าจะทุดโอ้มันสวิตช์เป็นไวมากเลยอะฟาวแบลลี่จ๋าไปหนึ่งทำไมจ๊ะเออไอดอลหมดเลยเนี่ยไมเคิลจอร์แดนเนี่ย แข่งกับไอดอลในเกมนะ steal steal สวยป้องกันดี สวย ป้องกันโคตรดีอ่ะ เอาโล่งงี้ชูดิ bang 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 แอคเลยอ่ะ bang bang เฮ้ยมันดังอัดหน้าเราเลยเว้ย ไป รออะไรล่ะ ไปวิ่ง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 ลงนี้ก็เสร็จพี่ดีน้อง มันวิ่งเข้าไหนแน่อุ้ย โดนหลอกเอ้ย โดนหลอกเห็นกำแสงหน้าไมเคิล เอาตัวใหญ่มาป้องกันเลย เอาตัวใหญ่มาป้องกันเลย รอบนี้มาดี อุ้ย step back บ้าบอคอแตก เฮ้ย เมื่อกี้ให้ center shoot ดิวะบุกันทำอะไรวะ แบงแบง แบงแบง โล่งเลยมันไม่ป้องกัน มันอ่อนให้เราก่อนเปล่าวะแล้วมันค่อยมา เฮ้ย สวย สวยสวยสวย ลองให้ center shoot ดิ ไม่ลง สวยป้องกัน เอ็ม เจ สวยงาม สวยงาม อุ้ย สวบ มาดิ มาดิ ตบ เอ็ม เจ ตบ เอ็ม เจ บล็อกบล็อก สวยงาม rebound ไม่ได้อีก เวนทั้งกำตัวก็ใหญ่กว่าแขนก็ยาวกว่า ติดที่คนควบคุมมันนั่นแหละ เฮ้ย กดผิด กดผิด โทษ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 กดเซตเออเซตหน่อยพี่กดโทษโทษโทษ โทษนะเพื่อนโทษนะเพื่อน step back ลูกนี้ สวบสวบสวบ พี่บอลเข้าไหนแล้ว บล็อกดิรอเลยล่ะตบแบบเลบอนเจมเลบอนเจม ไกลไปหน่อย ใช่ปะหรือว่าเรากางไม่ดีเองเมื่อกี้น่าจะช่วยได้อยู่นะ โอ้ยไมเคิลจอแดนพี่ มันเริ่มเอาจริงกันแล้ววะมันเริ่มเอาจริงกันแล้ว เราไม่สน ให้ center step back ดีไหม เอาสักลูกดีกว่า มา เฮ้ย ลูกนี้อย่าบอกนะว่า สกรีนแล้ว step back เป็นแผนที่ชอบที่สุดละ บล็อกดี มาดี <laughs> เฮ้ย game time game time โบ เกมนี้จบไวอยู่นะครับ ก็ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เป็น day three แล้วนะ ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์ไลค์ได้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายแล้วทุกคน